รถ ออโตเมติกฟีโน่นะครับ รุ่นทั่วไปนะครับของมีโอหรือฟีโน่นะครับ เมื่อเราทำการถอดออกมาแล้วนะครับ จะใช้อยู่เบอร์ 80 นะครับ ที่มีปัญหานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ครับ แหวนตัวนี้นะครับ ครับ บางทีมันจะติดออกมานะครับ จากล้อนะครับ ครับติดออกมาจากล้อฝั่งนี้นะครับ ครับมันจะอยู่ข้างในนี่นะครับ พยายามอย่าให้หายนะครับ แหวนตรงนี้นะครับ อยู่ข้างในนี่นะครับ ครับ ถ้าแหวนตัวนี้หายนะครับ เวลาใส่ล้อเข้าไปนะครับ มันจะไม่แน่นนะครับ